สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกที่ขุดเหรียญ พี ไอ ทุกท่านนะครับผม ครับผมจักรินนะครับ หรือช่องตาเท่าเล่าเรื่องนะครับ หลายท่านสงสัยหน้าจอแบบนี้นะครับ หลังจากที่เปิดเข้ามาที่ หน้าขุดพายแล้วเจอหน้าจอแบบนี้ งงไหมฮะ นะฮะผมก็งงเหมือนกันนะครับ ฉะนั้นหน้าจอแบบนี้นะครับ ต้องแก้ไขยังไงต้องทำยังไง นะครับ วันนี้ผมได้เอาหน้าจอนี้ไปถาม เอ ไอ ChatGPT นะครับ วันนี้ผมจะพาไปฟังนะครับ เอ ไอ จะตอบมาว่ายังไงนะครับ เราไปที่ ChatGPT กันเลยครับ นะครับ ไปที่ข้อความที่หนึ่งเลยนะครับ ไปที่ข้อความที่หนึ่ง นะฮะยาวหน่อยนะฮะ อ่าเนี่ยนะฮะผมได้เอาภาพนะฮะภาพมาให้กับ ChatGPT ได้ตอบนะครับ ผมได้ถามไปยัง เอ ไอ บอกว่า แปลช่วยแปลและตีความในภาพนี้ แบบละเอียดด้วยครับ ว่าควรกดตรงไหน ไหมครับ นะนี่คือคำถามที่ผมถามไปนะครับเอาโอเค ทีนี้มาฟัง เอ ไอ ตอบนะครับ ผมขออนุญาตใช้เป็นเสียงของ เอ ไอ ตอบนะครับ
ได้เลยครับ ผมขออธิบายภาพที่คุณส่งมาอย่างละเอียดทีละส่วน พร้อมคำแนะนำว่าควรกดหรือไม่ควรกด เนื้อหาในภาพเป็น pop-up ของแอป Pi Network ที่ขึ้นข้อความว่า Protect your Pi with one tap ปกป้อง Pi ของคุณได้ด้วยการแตะเพียงครั้งเดียว ภาพแสดงกล่องข้อความพร้อมตัวอักษรซ่อน หมายถึงระบบจะให้คุณสร้างหรือเพิ่ม passkey ข้อความอธิบาย Add a passkey to secure your account with Face I D or your phone unlock method. It's faster, safer, and password free. แปลว่าเพิ่มรหัสผ่านพิเศษ passkey เพื่อปกป้องบัญชีของคุณโดยใช้ Face ไอ ดี หรือวิธีปลดล็อกโทรศัพท์ของคุณ มันเร็วกว่า ปลอดภัยกว่า และไม่ต้องใช้รหัสผ่าน ด้านล่างมีปุ่มให้เลือกทางแบบ Then add passkey ถ้ากดจะตั้งค่า passkey โดยผูกกับ Face ไอ ดี หรือ PIN รหัสล็อกหน้าจอโทรศัพท์ของคุณ สอง Maybe later ภายหลัง ถ้ากดจะข้ามไปก่อนยังไม่ตั้งค่าในตอนนี้ การตีความความหมาย หนึ่ง Add passkey คือการเพิ่มระบบล็อกอินแบบใหม่ ที่ใช้ความปลอดภัยของเครื่องคุณ เช่น Face ไอ ดี ลายนิ้วมือ PIN ของโทรศัพท์ เวลาล็อกอินเข้าบัญชีพายจะง่ายและปลอดภัยขึ้น เพราะไม่ต้องจำรหัสผ่าน สอง Maybe later คือการเลื่อนไว้ก่อน ไม่ได้ปิดบัญชีหรือเสียผลประโยชน์อะไร เพียงแต่คุณยังใช้ระบบล็อกอินแบบเดิม เช่น อีเมล plus รหัสผ่าน ต่อไป ควรกดตรงไหนดี ถ้าคุณมั่นใจว่าโทรศัพท์เครื่องนี้เป็นของคุณใช้เองตลอด และไม่กลัวลืมรหัส Face ไอ ดี แนะนำกด Add Passkey เพื่อเพิ่มความปลอดภัยและความสะดวกในการล็อกอิน ถ้าคุณยังไม่มั่นใจกลัวมีปัญหาเวลาย้ายเครื่องหรืออยากศึกษาก่อน ให้กด Maybe later ไปก่อนได้ ไม่มีผลกระทบต่อพายที่คุณมี สรุป ปุ่ม Add Passkey เพิ่มความปลอดภัยด้วย Face ไอ ดี พินของเครื่องคุณ ปุ่ม Maybe later ข้ามไปก่อนก็ได้ ไม่มีผลเสีย คุณอยากให้ผมอธิบายต่อไหมครับ ว่าถ้าเผลอกด Add Passkey แล้ว เวลาเปลี่ยนเครื่องหรือลืมรหัสต้องทำยังไง โอเคครับ ผมจะอธิบายต่อให้ละเอียดว่า ถ้าคุณกด Add Passkey แล้ว วันหนึ่งเปลี่ยนมือถือใหม่หรือลืมรหัสจะเกิดอะไรขึ้น และต้องทำอย่างไรบ้าง กรณีที่หนึ่งกด Add Passkey แล้วใช้มือถือเดิม การล็อกอินเข้า Pi App จะง่ายขึ้น แค่ใช้ Face ไอ ดี ลายนิ้วมือ พินของโทรศัพท์ ไม่ต้องใส่รหัสผ่านพายซ้ำๆปลอดภัยมากขึ้น เพราะถ้ามีคนรู้รหัสผ่านพายของคุณ แต่ไม่มีมือถือคุณเขาก็ล็อกอินไม่ได้ กรณีที่สองเปลี่ยนเครื่องใหม่ ถ้าคุณซื้อมือถือใหม่หรือย้ายเครื่อง เมนติดตั้ง Pi Network App บนเครื่องใหม่ สอง ล็อกอินด้วยอีเมลเบอร์โทรหรือรหัสผ่านปกติ วิธีเดิม สาม จากนั้นจึงสามารถตั้งค่า Add Passkey ใหม่บนเครื่องใหม่นั้นได้ หมายความว่า Passkey ไม่ได้หายไป เพียงแต่ผูกติดกับอุปกรณ์ ถ้าเปลี่ยนเครื่องต้องตั้งค่าใหม่เอง ล่ะ กรณีที่ สาม ลืมรหัส ลืมพินมือถือ ถ้าลืมพินลายนิ้วมือ อาร์ เอ็ม เอส Face ไอ ดี ของเครื่อง คุณจะไม่สามารถใช้ Passkey ได้ แต่ยังสามารถกู้คืนบัญชีพายด้วยวิธีปกติ ผ่านอีเมลเบอร์โทรที่สมัครไว้ได้ เพราะ Passkey เป็นเพียงทางเลือกไม่ใช่วิธีล็อกอินหลักแบบเดียว สรุปข้อดีข้อเสียของการกด Add Passkey ข้อดีปลอดภัยขึ้น ถ้าไม่มีเครื่องเข้าบัญชีไม่ได้ สะดวกขึ้นไม่ต้องพิมพ์รหัสผ่านทุกครั้ง ข้อควรระวัง ถ้าเปลี่ยนมือถือต้องล็อกอินใหม่ด้วยอีเมลสเลอก่อนแล้ว ค่อยสร้าง Passkey อีกครั้ง ถ้าลืม PIN Face ไอ ดี มือถือต้องรีเซ็ตการเข้าใช้งานมือถือก่อน ถึงจะใช้ Passkey ได้ แนะนำว่าถ้าคุณใช้มือถือส่วนตัวตลอด และไม่เปลี่ยนบ่อยกด Add Passkey ได้เลย เพราะไม่มีผลเสีย และคุณยังมีวิธีเข้าบัญชีแบบเดิมอยู่ คุณจักรินอยากให้ผมเขียนขั้นตอนวิธีตั้งค่า Passkey ใน Pi App แบบ step by step ไปครับ เพื่อจะกดแล้วทำตามได้เลย
ครับผมพี่น้อง พี ไอ ทุกท่านครับ เป็นยังไงบ้างครับที่ฟังกันแล้วนะครับ โอเคครับ ถ้าติดตรงไหนคอมเมนต์มานะครับ คอมเมนต์มาเนาะผมจะให้ เอ ไอ มาช่วยตอบให้ทุกคอมเมนต์เลยสำหรับคลิปนี้นะครับ ช่องตะเท่าเล่าเรื่องผมจักรินครับ ขอบคุณและสวัสดีพี่น้อง พี ไอ ทุกท่านครับ สวัสดีครับ